ผมทักทายมาจาก Areopagus Hill นะครับพี่น้องไปอ่านได้ในหนังสือกิจการบทที่ 17 ข้อ 19 นะครับและก็ข้างหลังผมเป็นภูเขาที่เรียกว่า Acropolis นะครับขอทักทายมาจากประเทศกรีซและขอพระเจ้าสอนพี่น้องในคำสอนนี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องรักพี่น้องนะครับอยากเห็นพี่น้องเจริญเติบโตเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มีชีวิตที่เกิดผลเป็นพระพรแก่คนมากมายพระเจ้าเทพระพรเทพระคุณความโปรดปรานเทสติปัญญาให้กับพี่น้องพี่น้องจะมีชีวิตที่รุ่งเรืองและไปที่ไหนพี่น้องก็เป็นพระพรนำสวรรค์ไปที่นั่นใครๆเห็นพี่น้องก็จะยกนิ้วให้กับพระเยซูบอกพระเยซูยอดเยี่ยมสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้องนะครับได้คำสอนตอนนี้เราจะเรียนถึงเคล็ดลับอันหนึ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตที่จะนำความโปรดปรานนำพระคุณและนำชัยชนะสติปัญญามาให้แก่ชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะสอนเราในคำสอนนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ตรัสกับจิตใจหูฝ่ายวิญญาณของพี่น้องทุกท่านที่กำลังฟังคำสอนขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและเจิมลูกด้วยขอการเจิมลงมาแตะต้องพวกเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเราจะเป็นคนของสวรรค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราจะพูดถึงกุญแจที่สำคัญในพระคัมภีร์ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น มีชัยชนะและเกิดผลก็คือการถ่อมใจ พระเจ้าพูดกับผมบอกว่าเจ้าจำได้ไหมตอนย้ายมาอเมริกานั้นเจ้าจะต้องอ่านหนังสือคู่มือการขับรถในสหรัฐอเมริกาว่ากฎหมายเขาทำอะไรเราจะต้อง ทำยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและเราจะไม่โดนใบสั่งจากตำรวจ พี่น้องผมอ่านทั้งเล่ม และหลังจากนั้นก็ไปสอบได้ใบขับขี่ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมรัฐบาลอเมริกันถึงบังคับให้ผมอ่านหนังสือนั้น ทำไมเวลาผมเรียนแพทย์ผ่าตัดสมองผมต้องอ่านคู่มือและเรียนจากผู้ชำนาญการมากกว่าผมในการเปิดกะโหลก แสดงว่าเราต้องเรียนหลักการเพื่อ หลีกเลี่ยงการฆ่าคนไข้ทำให้การผ่าตัดล้มเหลวการขับรถไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาในสังคมในทำนองเดียวกันพระเจ้าให้พระคัมภีร์ แก่เราเพื่อเราจะรู้หลักการในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ก่อนที่เราจะไปอยู่ในสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าเรามีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์เพราะพระเยซูทรงรับความบาปของเราไปและยกโทษบาปให้เราและประทานชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราแต่ว่าเรายังไม่ได้จากโลกนี้ไป ขณะที่เราอยู่ในโลกเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรพระคัมภีร์เป็นคู่มือบอกเราว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรที่จะสูงขึ้นสูงขึ้นทางเดียวและเป็นพระพรกับคนมากมาย1เปโตรบทที่5ข้อ5บอกว่าในทำนองเดียวกันท่านผู้อ่อนอาวุโส จงยอมเชื่อฟังบรรดาผู้ที่อาวุโสกว่า อันที่จริงให้ท่านทุกคนถ่อมใจต่อกันและกันเพราะว่าพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณ ในหนังสือพระคัมภีร์อังกฤษ บาง ฉบับบอกว่าประทานความโปรดปรานแก่คนที่ถ่อมใจ อยากหนุนใจพี่น้องให้เป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ถ่อมใจและพี่น้องจะได้รับพระคุณอันยิ่งใหญ่ ความโปรดปรานจากพระเจ้าสติปัญญาจากพระเจ้าบางทีนะครับพอเรามาเป็นคริสเตียนนานๆเราคิดว่ารู้พระคัมภีร์เยอะเราไปโบสถ์มา20ปีเรามีตำแหน่งเราขึ้นยืนบนธรรมาสน์เราเทศนาเรามีตำแหน่งเป็น ศาสนาจารย์หรืออะไรก็ตามแล้วเราก็เริ่มเย่อหยิ่งจองหองแล้วเราก็เริ่มดูถูกคริสเตียนคนอื่นหรือผู้รับใช้ใหม่ๆคนอื่นที่เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้าพี่น้องเราต้องถ่อมใจในหนังสือพระคัมภีร์มีสถานการณ์อันหนึ่งเกิดขึ้นในดาเนียลบทที่4พูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่ากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์องค์นี้มองไปที่เมือง บาบิโลนอันสวยงามมากในยุคนั้นแล้วเขาก็พูดมาว่าโอ้โห เมืองบาบิโลนนี่ยิ่งใหญ่จริงๆ ข้าพเจ้ามีบ้านของกษัตริย์อยู่ที่นี่ เป็นบ้านที่ยิ่งใหญ่ดูสิ ฤทธิเดชของข้าพเจ้ายิ่งใหญ่ สง่าราศีของข้าพเจ้ายอดเยี่ยมจริงๆน่านับถือ พี่น้องเมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์พูดแบบนั้น เขากำลังสำแดงว่าท่าทีในใจของเขาคือมองที่ฉันสิ ฉันเก่งฉันแน่ฉันมีความสำเร็จฉันมีสิทธิอำนาจฉันมีความยิ่งใหญ่ฉันมีสิริมีความยอดเยี่ยมฉันเป็นตัวตึง ฉันเป็นตัวเก่งฉันมีอำนาจมากผมจะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังเกิดอะไรขึ้นกับกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ดาเนียล 4:29-37 ต่อมา อีก12เดือนพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนดาดฟ้าพระองค์ก็คือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนพระราชวังที่บาบิโลน ข้อ30แล้วกษัตริย์ตรัสว่านี่เป็นมหาบาบิโลนโหยิ่งใหญ่มากมหาบาบิโลนซึ่งเราได้สร้างไว้ด้วยอำนาจใหญ่ยิ่งของเราอำนาจใหญ่ยิ่งของฉันของฉันพี่น้องถ้าโบสถ์ท่านเติบโตเร็วนะครับถ่อมใจนะครับความสำเร็จนั้นไม่ได้มาจากตัวท่านเองมาจากพระคุณของพระเจ้าอยากโอ้อวดตัวเองให้เป็นพระราชฐานและเพื่อเป็นศักดิ์ศรีอันสูงส่งของฉันของเรามิใช่หรือนี่เขาโอ้อวดว่าศักดิ์ศรีของฉันตำแหน่งของฉันความยิ่งใหญ่ของฉัน เมื่อกษัตริย์ตรัสยังไม่ทันจบก็มีเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าโอ้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ เราประกาศแก่เจ้าว่าราชอาณาจักรได้พรากไปจากเจ้าแล้ว และเจ้าจะถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์ เจ้าจะอยู่กับสัตว์ในท้องทุ่ง จะต้องกินหญ้าอย่างกับโค จะเป็นอยู่อย่างนั้นจนครบ7 วาระ จนกว่าเจ้าจะเรียนรู้ได้ว่า พระผู้สูงสุดทรงปกครองบรรดาราชอาณาจักรของมนุษย์ และประทานราชอาณาจักรเหล่านั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัยในทันใดนั้นเองพระราชดำรัสเกี่ยวกับเนบูคัดเนสซาร์ก็สำเร็จพระองค์ถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์และเสวยหญ้าอย่างกับโค และพระกายก็เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์จนขนงอกยาวอย่างกับขนนกอินทรี และเล็บก็เหมือนเล็บนกเมื่อสิ้นสุดวาระนั้นแล้ว ตัวเราเนบูคัดเนสซาร์ก็แหงนหน้าดูฟ้าสวรรค์ และจิตใจของเราก็กลับคืนเป็นปกติตอนนี้กลับใจแล้วนะครับ รู้ว่าตัวเองเย่อหยิ่งจองหอง และสูญเสียสิทธิอำนาจสูญเสียความโปรดปรานจากพระเจ้าและเราก็ร้องสาธุการแด่ พระผู้สูงสุดนั้น และสรรเสริญถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ดำรงอยู่เป็นนิจเพราะการปกครองของพระองค์เป็นการปกครองนิรันดร์พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งนิรันดร์พระองค์ปกครองนิรันดร์กาลเราเป็นมนุษย์เราอาจจะเป็น ผู้นำเรามีตำแหน่งในสังคมหรือในคริสตจักรมันแค่ชั่วคราวพระเจ้าประทานให้เราชั่วคราว และราชอาณาจักรของพระองค์ดำรงอยู่ทั่วชั่วอายุก็คือทุกยุคทุกสมัย สำหรับพระองค์พระเจ้าชาวพิภพทั้งสิ้นนับว่าไร้ค่าก็คือต้องถ่อมใจ พระองค์ทรงทำตามชอบพระทัยท่ามกลางกองทัพแห่งสวรรค์และท่ามกลางชาวพิภพด้วยไม่มีผู้ใดยับยั้งพระหัตถ์ของพระองค์ได้หรือทูลถามพระองค์ได้ว่าทำไม จึงทรงทำเช่นนี้ ในเวลานั้นเองจิตใจของเราก็กลับคืนเป็นปกติ ความสูงส่งและสง่าราศีกลับมาสู่เราอีกเพื่อศักดิ์ศรีแห่งราชอาณาจักรของเรา พระสหายและข้าราชบริพารของเรากลับมาหาเราและเราก็รับการสถาปนาไว้ในราชอาณาจักรของเราความยิ่งใหญ่กลับเพิ่มพูนแก่เราขึ้นอีกก็คือเขาถ่อมใจพระเจ้าให้ความยิ่งใหญ่กลับมาพระเจ้ายกโทษให้เขาบัดนี้ตัวเราคือเนบูคัดเนสซาร์ขอสรรเสริญยกย่องถวายพระเกียรติแด่พระมหาราชาแห่งสวรรค์ เพราะว่าพระราชกิจของพระองค์ถูกต้อง และพระมรคาของพระองค์ก็เที่ยงธรรมบรรดาผู้ดำเนินอยู่ในความเย่อหยิ่งพระองค์ก็ทรงสามารถให้ต่ำลงผมอยากหนุนใจพี่น้องอย่าเย่อหยิ่งจองหองอย่าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองมีปริญญาบัตรพี่น้องเทศเก่งรู้พระคัมภีร์เยอะ ถ่อมใจ ให้เกียรติพระเจ้าถ่อมใจให้มากที่สุดที่จะมากได้ว่าฉันเป็นมนุษย์ตาดำๆธรรมดา ถ้าไม่มีพระเจ้าแล้วฉันจะไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างที่ดีที่มีในชีวิตไม่ว่าจะเงินทองบ้านช่องคู่ครองที่ดี ตำแหน่งในคริสตจักรความรู้ความสามารถการศึกษา มาจากพระเจ้าทั้งสิ้น เราไม่ควรจะโอ้อวดยกย่องตัวเองและดูถูกคนอื่นปัญหา ที่เกิดขึ้นกับเนบูคัดเนสซาร์มันมาจากอย่างนี้ก็คือว่ามนุษย์เหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อให้พระเกียรติของพระเจ้านั้นผ่านชีวิตของเราไปสู่พระองค์ไม่ใช่เก็บเกียรติยศและสง่าราศีไว้กับตัวเองและถ้าเราให้เกียรติพระองค์พระองค์ก็จะสำแดงความโปรดปรานแก่เรามากขึ้นมากขึ้นเพื่อพระสง่าราศีของพระองค์จะผ่านชีวิตของเราขึ้นไปสู่สวรรค์ไปหาพระองค์ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราตัดสินใจว่าฉันจะเก็บสง่าราศีไว้เองฉันจะเก็บ ความยิ่งใหญ่ ตัวเองเป็นหลักตัวเองเป็นหนึ่ง ตัวเองเป็นตัวตึงฉันจะดังฉันจะแน่ นั่นแหละครับ พระคุณของพระเจ้าจะออกไปจากชีวิตของเรา เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับเนบูคัดเนสซาร์ จงระวังให้ดีในการดำเนินชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่านนั้นท่านถวายเกียรติ และถวายศักดิ์ศรีให้แก่พระเจ้า ในความสำเร็จของเรา ถ้าท่านมีครอบครัวที่ดีมีบ้านดีมีเงินดีมีงานดี มีตำแหน่งในคริสตจักรหรือมีความสำเร็จในชีวิต พี่น้อง จงถวายเกียรติให้แก่พระเจ้า ผมรู้นะครับผมได้เหรียญทองตอนจบมหาวิทยาลัยจุฬาจบคณะแพทยศาสตร์ไปรับเหรียญทองจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้เพราะ พระคุณของพระเจ้าที่จริงผมเป็นคนที่ไม่ใช่เรียนเก่งที่สุดในชั้นแต่โดยพระคุณของพระเจ้าผมได้เหรียญทองเพราะพระเจ้ารู้ว่าผมนั้นเป็นคนที่ อยากที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าทรงต่อสู้กับผู้ที่เย่อหยิ่งจองหอง สุภาษิตบทที่11ข้อ2บอกว่าเมื่อความโอหังหรือความเย่อหยิ่งมาถึงความอัปยศก็มาด้วย แต่ปัญญาคือสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนปัญญาของพระเจ้าอยู่กับคนถ่อมตัวพี่น้องอยากมีสติปัญญาจากพระเจ้าเยอะๆไหมครับ ถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าขอพระเจ้าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดเฉลียวเก่ง แน่มากฉันรู้พระคัมภีร์เยอะฉันเทศนามาเป็นพันๆกันแล้วฉันเก่งฉันแน่ฉันเป็นหมอที่มีความสำเร็จฉันรวยฉันมีตำแหน่งในสังคมฉันอยู่พวกไฮโซพี่น้องสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอยากเยื่อในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าควรได้รับเกียรติแต่ผู้เดียว ยากอบบทที่4ข้อ6บอกว่าแต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ พระเจ้าอยากจะให้พระคุณแก่เราแต่เราต้องทำส่วนของเราคือถ่อมใจ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและรู้ว่าทุกอย่างที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่เรายังมีขาเดินได้มีปากพูดได้มีตาเห็นได้ที่เรายังมีบ้านมีหมอนนอนอยู่ได้ทุกวันมีเงินใช้ ซื้ออาหารทานได้ เรายังไปไหนมาไหนได้ก็เพราะพระคุณของพระเจ้าเพราะความแสนดีของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงดีกับเราเราถวายเกียรติแด่พระเจ้ายากอบบทที่4ข้อ10บอกว่าพวกท่านจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระองค์จะทรงยกชูท่านพี่น้องอยากให้พระเจ้ายกชูท่านไหมครับ ผมอยากหนุนใจพี่น้องตลอดชีวิตของท่านจนวันที่พี่น้องไปอยู่ในสวรรค์จงถ่อมใจอยู่เสมออย่ายกย่องตัวเองอย่ามองที่ตัวเองท่านลดลงพระเยซูสูงขึ้นในชีวิตท่านคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่มากับชีวิตของพี่น้องที่มีความสำเร็จหรือการดีเกิดขึ้นมาโดยพระคุณของพระเจ้าให้เรายกย่องถวายเกียรติแด่พระเจ้าและรักคนอื่น สิ่งดีที่พระเจ้าใส่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นเราใช้สิ่งดีเหล่านั้นที่มาจากสวรรค์ไหลไปเป็นพระพรแก่คนมากมายถ้าพี่น้องดำเนินชีวิตแบบนี้ได้พระเจ้าจะทรงยิ้มลงมาจากสวรรค์พระเจ้าจะพอใจพี่น้องพี่น้องพูดออกมาด้วยปากบอกพระเจ้าเพราะความแสนดีของพระองค์ลูกถึงได้มาถึงจุดนี้ได้ในชีวิตเพราะความแสนดีของพระองค์พระองค์ถึงได้ช่วยลูกให้หลุดพ้นออกมาจากความผิดพลาดที่ลูกทำมาในอดีตเพราะทุกคนทำผิดพลาดทั้งนั้น โดยพระคุณของพระองค์พระองค์ขจัดศัตรูออกไปที่มันจะทำลายชีวิตของลูกไม่ได้โดยพระคุณของพระองค์พระองค์เปิดประตูที่ดีให้แก่ลูกโอกาสที่ดีเข้ามาให้แก่ลูกได้พบคนที่ดีขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าได้รับเกียรติแด่ผู้เดียว ถ้าพี่น้อง ให้พระเจ้าได้รับเครดิตได้รับเกียรติจากชีวิตของพี่น้องจากปากของพี่น้องพระองค์จะพาท่านสูงขึ้นไปสูงขึ้นจนถึงชัยชนะไปถึงเส้นชัยสิ่งต่างๆที่พระเจ้าใส่เข้าไปในใจในความฝันของพี่น้องว่ามันจะเกิดขึ้นพระองค์จะทำให้สำเร็จพระองค์ทรงสัญญาและพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะยกผู้ที่ถ่อมใจถ่อมตัวลงให้สูงขึ้นและพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของพวกเขาให้อภัยบาปแก่เขารักษาโรคของเขาเยียวยาครอบครัวของเขาการดีจะเกิดขึ้นการถ่อมใจสำคัญมากๆเลยพี่น้องแมทธิวบทที่23ข้อ12บอกว่าใครยกตัวขึ้นจะถูกทำให้ต่ำลงใครถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น พระคัมภีร์พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเราต้องลดลงพระองค์สูงขึ้นถ่อมตัวลงและพระองค์จะยกเราขึ้นด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยการถ่อมตัวเรารู้นะครับว่า เราเป็นตัวตึงได้เราเก่งได้คนยกย่องเราให้เกียรติเราแต่เกียรติเรานั้นมาจากพระเจ้า ไม่ใช่เพราะเราเก่งเอง 2พงศาวดารบทที่7ข้อ14 15หนุนใจเราบอกว่าให้เราถ่อมใจแล้วพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยนามของเรานั้นจะถ่อมตัวลงอธิษฐานและแสวงหาหน้าของเราก็คือ แทนที่จะคิดว่าตัวเองเก่งและใช้ความสามารถของตัวเองเรานั้นไปหาพระเจ้าและแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งหันเสียจากทางชั่วของพวกเขา เราจะฟังจากสวรรค์ จะให้อภัยบาปแก่เขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หายมีการรักษาโรคมีการปลดปล่อยรักษาครอบครัวความสัมพันธ์ที่แตกร้าวการเงินที่พังทลายสุขภาพที่ไม่ดีพระเจ้าจะรักษาเพราะเราถ่อมใจและอธิษฐานบัดนี้ตาของเราจะลืมอยู่และหูของเราจะฟังคำอธิษฐานซึ่งเขาทั้งหลายอธิษฐานณสถานที่นี้ก็คือเมื่อเราไปที่คริสตจักรหรืออยู่ในที่ที่เรากำลังเฝ้าเดี่ยวนั้นพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเรา พี่น้องครับต่อไปนี้ถ้าเราจะคุยโอ้อวดให้เราโอ้อวดถึงความซื่อสัตย์ ความเมตตาความแสนดีความประเสริฐและฤทธิ์เดชของพระเจ้า เราจะไม่โอ้อวด ความดีของตัวเราเองความเก่งกาจหรือความสำเร็จของตัวเราเองหนังสือพระคัมภีร์พูดชัดเจน2โครินธ์บทที่10ข้อ17บอกว่าถ้าใครจะอวดก็จงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด2โครินธ์บทที่11ข้อ30บอกว่าถ้าข้าพเจ้าจำเป็นต้องอวดข้าพเจ้าก็จะอวดสิ่งที่แสดงถึงความอ่อนแอของข้าพเจ้า ก็คือว่า เราอวดว่าที่จริงชีวิตเรานั้นคงมาถึงจุดนี้ไปได้เราอ่อนแอ อย่างผมนี่นะครับเป็นหมอคนไทยผู้ภาษาอังกฤษแย่มากเพราะตอนที่โตขึ้นมาโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนั้นผมเรียนภาษาฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศสก็ลืมไปหมดแล้วที่จริง แต่ผมเรียนภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษผมอ่อนมากเพิ่งมาเริ่มเรียนตอนมัธยม พอมาอเมริกาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าในความอ่อนแอของผมพระเจ้ายิ่งใหญ่ให้ผมสามารถเข้าไปเรียนใน มหาวิทยาลัย University of Washington ที่ดียอดเยี่ยมเป็น1ใน10ของประเทศอเมริกาได้ตำแหน่งถูกยกขึ้นมาเป็นหัวหน้าแพทย์ ผ่าตัดสมองที่เรียนอยู่ที่นั่นภายในปีเดียว ทำไมล่ะครับผมอ่อนแอ ผมเป็นคนไทยตัวเล็กๆพูดภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งไม่รู้ วัฒนธรรมของอเมริกามาทำอะไรเปิ่นๆเยอะไปหมดเลยแต่ว่า ในความอ่อนแอนั้นพระเจ้ายิ่งใหญ่ผมขออวดพระเจ้าว่าเพราะผมมีพระเยซูเพราะผมรักพระเจ้ารับใช้พระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าพระเจ้ามีเมตตาต่อผมยกผมขึ้นในมหาวิทยาลัยและได้งานที่ดีที่สุดในเมืองของผม แล้วผมก็จบการทำแพทย์ไปแล้วอย่างเรียบร้อยโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการฟ้องขึ้นศาลหรือถูกคนไข้หาเรื่องพี่น้องครับนี่แหละครับเราอ่อนแอแต่พระเจ้าเข้มแข็งพระเจ้ามีพระคุณให้แก่เรา ถ้าเรายิ่งถ่อมตัวมากพระเจ้าจะยกเรามากขึ้นผู้ที่ถ่อมตัวมากที่สุดใน ประวัติศาสตร์มนุษย์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์พระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาลนั่งอยู่บนบัลลังก์ในสวรรค์ แต่พระเยซูถ่อมใจระดับแรกคือลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อน หลังจากนั้นพระองค์ก็ถ่อมใจอีกระดับหนึ่งคือไปล้างเท้าของสาวกซึ่งเป็นการงานของทาสในยุคนั้นที่ต่ำที่สุดหลังจากนั้นพระองค์ก็ถ่อมใจอีกระดับหนึ่งคือไปถูกตึงกางเขนไม่มีเสื้อผ้าใส่ เป็นสิ่งที่น่าอับอายมากเพราะตายอย่างกับพวกนักโทษประหาร พระเยซูถ่อมใจ3ระดับ พระเจ้าก็ยกพระเยซู3ระดับคือกลับเป็นขึ้นมาจากความตายชนะความตาย ลอยขึ้นไปบนสวรรค์ระดับที่2ระดับที่3คือนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดในโลกและจักรวาล รองลงมาจากพระบิดา ฟีลิปปีบทที่2ข้อ3ถึง11บอกว่าอย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดีก็คือโอ้อวดเย่อหยิ่งจองหองและจงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อมพี่น้องสังเกต ฟีลิปปีบทที่2นี่พูดถึงเรื่องความถ่อมใจเยอะมากอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยก็คืออย่าคิดเห็นแก่ตัวเย่อหยิ่งจองหองฉัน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 แต่อยากอวยพรคนอื่น จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือความ ทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึด ไว้แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสก็คือไปล้างเท้าสาวกทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ถ่อมใจมากจากพระเจ้ามาเป็นมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงพระองค์ถ่อมพระองค์ถ่อมใจไปล้างเท้าสาวกและยังไม่พอทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาบนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดจำได้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ยกผู้ที่ถ่อมใจ แต่ของพระเยซูนี่สูงสุดเลยเพราะพระองค์ถ่อมใจที่สุด พวกเรายังไม่ยอมตายที่ไม้กางเขนนะครับพระองค์ไปยอมสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ว่าพระองค์ถูกยกสูงสุด เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้แผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาโอ้ผมประทับใจพระเยซูมากเป็นตัวอย่างให้ผม ผมอยากจะถ่อมใจแบบพระองค์ผมอยากให้พระเยซู พอใจผมผมอยากให้พระบิดายกย่องผมเพราะผมถ่อมใจ ผมอยากเป็นคนที่ถ่อมใจมากที่สุดในยุคนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเป็นผู้ที่ถ่อมใจให้เกียรติคนอื่นให้เกียรติพระเจ้ารักคนอื่นอย่าทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองยกย่องตัวเอง มีคาบทที่6ข้อ8บอกว่าอะไรเลยคือสิ่งที่ดีที่มนุษย์ควรจะทำมนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีพี่น้องอยากรู้ว่าอะไรดีไม่ใช่เงินไม่ใช่บ้านใหญ่ๆไม่ใช่รถสวยๆไม่ใช่ตำแหน่งนะครับอะไรดีที่มนุษย์ควรจะทำอะไรที่สำคัญมากที่สุดทรัพย์สิ่งของเงินทองมันมาทีหลังนะครับไม่ต้องไปห่วงแต่สิ่งที่ดีในสายตาพระเจ้าคือพระยาเวห์ทรงประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้ทำความยุติธรรมดำเนินชีวิตที่ยุติธรรมอย่าเล่นพวกอย่าแตกกกแตกเหล่า อย่าหมั่นไส้กันให้ความยุติธรรมแก่คน รักคนให้รักความเมตตา และให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ หนึ่ง ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมยุติธรรมไม่โกง ไม่เล่นพวกไม่เลือกที่รักมักที่ชังรักทุกคนให้ความยุติธรรมกับทุกคน สอง รักความเมตตาสามถ่อมใจ ถ้ามีน้องทำอย่างนี้ได้พี่น้องทำการดีในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องพระเจ้าจะให้รางวัลมากมายในสวรรค์ ถ้าเราเป็นคริสเตียนแบบนี้ดีไหมครับถ่อมใจอยู่เสมอ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงครอบครองนานาชาติโลกและจักรวาลเราตระหนักข้าแต่พระบิดาเจ้าว่า เพราะความประเสริฐของพระองค์เพราะพระคุณของพระองค์เราถึงมาถึงจุดนี้ได้ในชีวิตพระองค์เลือกที่จะอวยพรเรา ผ่านทางพระเยซู เลือกที่จะสำแดงความเมตตาต่อพวกเราทั้งที่เราไม่สมควรได้รับ พระองค์พาเราไปถึงจุดนี้ในชีวิตได้ก็เพราะความเมตตาของพระองค์เรามาถึงจุดนี้โดยกำลังตัวเราเองไม่ได้แต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าลูกกับพี่น้องที่ฟังคำสอนขอถ่อมใจ และถวายศักดิ์ศรีและเกียรติยศให้แก่พระองค์เท่านั้น เราจะไม่ยกย่องตัวเองเราจะ ยกย่องพระนามของพระเยซู เกียรติยศเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียวในนามพระเยซูคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเจ้า รักพี่น้องนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระคุณจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นำคำสอนนี้ไปปฏิบัติถ่อมใจอยู่เสมอ และถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับและพี่น้องจะเห็นพระคุณอันยิ่งใหญ่และการ เลื่อนขั้นและสิ่งดีที่มาจากสวรรค์ครับ พระเจ้าอวยพรครับแล้วพบกันในคำสอนอื่นๆครับ
สดุดีบทที่119ข้อ11ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์
ผมเชื่อว่าพี่น้องตั้งใจฟังและจะเก็บพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจจริงๆและนำไปปฏิบัติในชีวิตผมประกาศและเชื่อว่าเมื่อพี่น้องเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้านะครับพี่น้องจะได้รับพระพรมากมายความโปรดปรานพระคุณและสิ่งดีและเกียรติยศจะไล่ตามพี่น้องพี่น้องจะเป็นพระพรกับคนมากมายนะครับกรุณาฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และชุดอื่นๆด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับเรารักพี่น้องนะครับ ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง